คิสซิคิสซิคาปูชิโน่
สวัสดีครับ มาชมหลวงพ่อเงิน
เอสเปรสโซ่
พิมพ์นิยมผสมแร่เหล็กน้ำพี้นะครับอันนี้
อาราบิกา
เราดูเชิงช่างนะครับ
โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาขิดนาน
เนื้อปิ้น นะครับดูนี่
หรือปาท่องโก๋
นะครับแข้งสัน ดูแข้งเป็นสันนะครับดูตาพระอินทร์ก็ยังคงเอกลักษณ์ของพิมพ์นิยมเห็นไหมครับเนี่ย แล้วเราก็ดูโดยรวมนะครับดูองค์รวมเกิดการสึกไปบ้างนะครับนี่สึกนะครับจุดที่สึก จุดที่ถูกสัมผัสนะครับ ตายังตามองลงเห็นไหมครับตามองลงจมูกโตนะครับ ปากยิ้มคางงอนคอลึกหูยาวปะบ่าสังกตินะครับนี่พระต้องได้สเกล นะครับดูยังเห็นนิ้วโป้งนะฮะ อันด้านข้างนี่โอ้โหทรงอ้วนมากนะครับ คือลักษณะแบบนี้มันเกิดจากการกดหุ่นเทียนนะแล้วแต่แม่พิมพ์นะครับแล้วแต่แม่พิมพ์ เนื้อปิ้นจากการติดก้านชนวน